อัสสลามุอะลัยกุมครับ สวัสดีครับ สวัสดี FC นะครับแล้วก็สวัสดีท่านผู้ชมนะครับวันนี้นะครับ ก็จะลับมีดนะครับ กรีดยาง ตรา 99 นะครับ ตรา 99 ตัวนี้เป็น 992 นะครับ นี่คือลักษณะนะครับมีดกรีดยางนะครับ 99 ของแท้นะครับ เพราะว่ารุ่นนี้จะเป็นรุ่นที่มีการ ทำแล้วก็ลอกเลียนแบบกันเยอะนะครับ ลักษณะนะครับ น้ำหนักมันจะพอดีนะครับ เหมาะสำหรับมือใหม่มากนะครับ มือใหม่ที่กำลังฝึกกรีดยางอยู่นะครับ ตอนนี้ก็ในเมืองทำงานไม่ได้ก็มีการ กลับมานะครับ กรีดยางกันเยอะนะครับ เวลาเราจะลับนะครับ เราถูนะครับ เริ่มจากหูมีดนะครับ แต่ หิน โดยการใช้หินนะครับ เบอร์ 200 นะครับ ขออภัยนะครับ เบอร์ 600 นะครับ เบอร์ 600 ตัวนี้นะครับ เบอร์ 600 ในการถูนะครับ ถูจากมุมนะครับ มุม มีดนะครับ มุมของหูมีด นะครับ เราต้องเริ่มถูจากมุมของหูมีดนะครับหินตัวนี้ต้อง ใช้เวลาเรากรีดได้สัก วันนะครับ หรือว่า2วันเราค่อยมาลงสักครั้งหนึ่งนะครับ เพื่อให้คมมีด มันมีความบางนะครับ รักษา ระดับความบางของคมมีดนะครับ ให้มันบางนะครับ เพื่อที่จะ ไม่ให้ คมมีดนะครับมันหนา ถ้ามีดมันหนามันเวลาเรากรีดนะครับ มันจะกรีดถือๆนะครับ มีท่านผู้ชม มี FC นะครับ ถามมานะครับ มีดลับ จนคมแล้วนะครับ บอกว่าใช้คำว่าฝนมีดนะครับฝนมีด น่าจะเป็น FC นะครับ ทางภาคอีสานนะครับ ก็มีดมันที่มีดมันเวลาเราลับแล้วนะครับ เราไปกรีดมันถือๆนะครับ มัน มีดมันคมมันยังหนาอยู่นะครับ เรามาแต่งคมให้บางอีกนะครับ แล้วอย่า ลับมีดนะครับ อย่าถูทางด้านนอกนะครับ จน คมมีดมันเข้ามาทางด้านในนะครับ ที่หูมีดนะครับ ส่วนที่เดือยมีดก็ เวลาเราถูเราต้อง สลับหินนะครับพลิกไปพลิกมานะครับ เพื่อไม่ให้มันเกิดร่องนะครับ ตรงกลางเดือยนะครับ เดี๋ยว ถ้าเราถูย้ำที่เดิมนะครับ มันจะเป็นปางนะครับ ทีนี้นะครับมาถึงที่ พุงมีดนะครับ เราก็ นะครับ หลังจากที่เรา กรีดเสร็จนะครับ สักประมาณ2 วันนะครับ เราค่อยมาลงหิน เบอร์600สักครั้งหนึ่งนะครับ เราต้องถูจากทางด้านบนนะครับ แต่ว่าต้องถูนะครับ ถูลงไปนะครับ ลงไป ที่ ปลายเดือยเราต้องลูบอย่างนี้นะครับ แต่อย่าให้ ข้างเดือยเป็นร่องนะครับ มันจะกรีดบาดง่ายนะครับ ต้องให้มัน มนกลมไปเลยนะครับ เหมือนกับ นิ้วนะครับ เดือยนะครับ เหมือนกับนิ้ว ก็ ฝั่งทางด้านนอกนะครับ เราก็ถูนะครับ ไม่ถูเราก็ลูบอย่างนี้นะครับ ลูบเพื่อให้คมมันเสมอนะครับ อย่าตั้งหินให้เอียงนะครับ เวลาลูบนะครับ แล้วมีดมันจะ กดเปลือก ยางนะครับ เปลือกแข็ง โดยที่เราไม่ต้อง ออกแรงกดนะครับ มีดมันจะกด ตัวมันเองนะครับ นะครับ ตรงนี้ต้อง ดูให้ดีนะครับ ตรงนี้นะครับ แถวๆนี้นะครับ นี่นะครับ แถวๆนี้นะครับ ที่มันกินเปลือกแข็ง เราต้องเน้นนิดนึงนะครับ เพราะว่ามัน คมมันจะมีการ สึกหรอด้วยนะครับ บางครั้งมันไปโดน เม็ดทรายนะครับ ดินที่ปลวกพาขึ้นไป ที่หน้ายางนะครับ ครับก็ ต้อง ดูแลนะครับมีดของเรานะครับให้มัน พร้อมใช้งานนะครับ ส่วนที่ เดือยมีดเราก็ลูบนะครับลูบอย่างนี้ นะครับเหมือนกับที่หูนะครับตั้งหินให้มันเสมอ ลูบให้มันทั่วนะครับ ดูว่าคมมันเสมอหรือยังนะครับใช้นิ้วนะครับลูบดูนะครับถ้ามันไม่สะดุดแล้วก็โอเคนะครับ ถ้ามันสะดุดนิดๆก็ไม่เป็นไรนะครับ เราค่อยลงหินละเอียดอีกครั้งนะครับ นะครับ ให้คมมัน ออกไปทางด้านนอกจะดีกว่านะครับที่หูมีดนะครับ นะครับมันจะ เวลาเรากรีดนะครับเรากรีดกับหูมีดนะครับ มันจะกดเปลือกแข็งนะครับ ที่พุงนะครับที่พุงด้านนอกนะครับก็เอียงหินนะครับ เพื่อที่จะ ไม่ให้กินหน้ายางนะครับแล้วเวลาเรากรีดเราก็ จิกหน้ายางได้ลึกนะครับ การแต่งมีดอย่างนี้นะครับ นะครับก็ถูนะครับ แล้วก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ มาถึงที่เดือยนะครับข้างเดือยเลยนะครับ อย่าให้คมมันออกมาทางด้านนอกนะครับ เพราะว่ามันจะกินหน้ายางนะครับ มันจะลับ ง่ายนะครับสำหรับตอง92นะครับ เราลงหินเบอร์600เสร็จนะครับเราก็ มาลงนะครับ หิน ละเอียดนะครับตัวนี้เป็นหินที่ละเอียดที่สุดนะครับ ตัวนี้เป็นหินตาหงนะครับ มันเหมาะกับ คมมีดของตองเก้ามากนะครับมันเข้ากันดีนะครับ เอาหินอื่นมาลับมันจะไม่ค่อยคมนะครับไม่เหมือนกับ หินตาหงนะครับ ผมเคยลองมาหลายยี่ห้อนะครับมัน ลับไม่ได้เลยนะครับ ถ้าไปคมมันไม่ละเอียดพอนะครับต้องก้าวมัน ต้องการหินที่ รับคมละเอียดนะครับนี่เราถูนะครับถู ตั้งหินอย่างนี้นะครับ ถูไปนะครับแล้วอย่าให้ไป ถึงเดือยบ่อยนะครับ ใกล้ๆเดือยนะครับ ปลายหินค่อย ไปแตะนะครับ แล้วเวลาเรากรีดนะครับมีดมันจะเดือยมีดนะครับมันจะ กดท่อน้ำยางนะครับ ถ้ารับอย่างนี้นะครับแล้วเวลาเรากรีดยางจะออกนะครับส่วนที่หูเราก็นะครับ ถูนะครับก็เริ่มถูจากหูเหมือนเดิมนะครับ มุมหูมีดนะครับ ก็ มีดที่ รับนะครับก็ควรที่จะ ที่ผมรีวิวให้ดูนะครับ ก็ควรที่จะรับอย่างที่ผมแนะนำนะครับมันจะกรีดได้ดีนะครับ นี่เราถูจนกว่าเรา จะแน่ใจนะครับว่า เราถูทั่วนะครับ คมมีดนะครับ ไปข้างเดือยก็ถูนิดนึงนะครับเพื่อ ลูบไปนะครับเพื่อให้คมมัน ที่เดือยมันคมนะครับ แต่ส่วนมากที่เดือยจะ ไม่ค่อยจะหมดนะครับคม เพราะว่า มันกิน เนื้อเยื่ออ่อนนะครับถ้ามันไม่โดน นะครับที่หูเราก็ถูอย่างนี้นะครับตั้งหินให้มันเสมอนะครับ หรือจะลูบอย่างนี้ก็ได้นะครับ ถ้าเราใช้หินรุนไปทางด้านหน้าอย่างนี้มันก็ จะดีกว่านะครับมัน คมหินนะครับหินมันไม่เวลาเราดึงกลับมันจะไม่กินคมมีดนะครับ ที่เดือยก็เช่นกันนะครับ ดูนะครับมันสะดุดมือมากน้อยแค่นิ้วแค่น้อยมากน้อยแค่ไหนนะครับ ถ้าเราลูบอย่างนี้นะครับ หินมันจะเอียงเข้าหานะครับ กดคมมีด นิดหน่อยนะครับ มันก็ไม่เป็นไรนะครับ และที่หูนะที่พุงนะครับ เราก็เริ่มถูนะครับ จาก ตรง โคนของพุงมีดนะครับ เพื่อที่จะไม่ให้มีด เป็นพุงนะครับ สูงกว่าเดือยมีดนะครับ เดือยมีดของผมทุกเล่มนะครับ จะนิดเดียวนะครับ ประมาณ ครึ่งมิลนะครับ ไม่เกิน1 มิล แต่สำหรับมีดใหม่เราต้องค่อยๆแต่งนะครับ แต่มีดตัวนี้จะมาแบบไม่มีเดือยนะครับ สำหรับ มีด992นะครับ ตัวนี้เป็นเบอร์2แต่ว่ากรีดยางนะครับ ออกไม่ต้องห่วงเลยนะครับ เปอร์เซ็นต์นี้ถ้าเรากรีด หลายวันนะครับ เปอร์เซ็นต์ลดแน่นอนนะครับ น้ำยางใสกริบ พอมันออกกิ่งมีดมันคมนะครับ บางคนถามมานะครับว่า ไอ้ตรง ที่ โคนของพุงมีดนะครับ ไปถูมันทำไมนะครับ ก็ถูเพื่อไล่ระดับนะครับ ไล่ระดับ ไม่ให้มีด มันเป็น พุงล้นเดือยนะครับ สูงกว่าเดือย เวลาเรากรีดมันจะค้ำหน้ายางนะครับ เวลาจิกหน้ายางมันก็จะจิกไม่สวย ที่หัวที่ท้ายนะครับ หลายคนที่ จิกหน้ายางไม่สวยปัญหามันอยู่นะครับ ที่ พุงมีดนะครับ พุงมีดกับหูมีดนะครับ อย่าให้มันล้น อย่าให้มันอยู่สูงกว่าเดือยนะครับ ฝั่งทางนี้ด้านนี้นะครับ พยายามนะครับลูบ ดูนะครับ ว่าคมมันออกมาทางด้านนอกหรือเปล่านะครับ ก็โอเคนะครับ ฝั่งนี้ ฝั่งที่พุงมีดเราไม่ต้องไปเน้นมันเยอะนะครับ ที่เดือยเราลูบนะครับ เรากรีดยางเป็นเราก็ต้องลับให้เป็นนะครับมันถึงจะกรีดยางสวย ถ้าเราไปจ้างเขาลับยังไงมันก็ไม่ได้ดังใจที่เรา ต้องการนะครับ เพราะว่าการลับการแต่งมีดแต่ละคนมัน มีเทคนิคนะครับในการที่จะทำให้มีด มันคมเร็วนะครับ ถู ใช้โดยการใช้หินเบอร์600นะครับถูก่อนนะครับแล้วก็มาลง หิน ละเอียดนะครับลงแป๊บเดียวนะครับ เอา แตะเล็บดูก็มันกดเล็บแล้วนะครับก็ใช้ได้ เอาบางคนเอาไปกรีดก็ บางวันก็คมบางวันก็ไม่คมนะครับ ผมกรีดไม่ได้นะครับคนอื่นลับให้ผม กรีดไม่ได้จริงๆกรีดแล้วมันบาดหน้ายางหมด กรีดถึงเนื้อไม้ น้องๆมือใหม่นะครับควรที่จะ ฝึกนะครับฝึก ลับ ฝึกแต่งนะครับ ก็ดูคลิปไปด้วยแล้วก็ ลับไปด้วยแต่งไปด้วยนะครับมันจะ เข้าใจนะครับ พยายามเน้นนิดนึงนะครับตรงนี้มัน นะครับตรงนี้นะครับ ช่วงตรงนี้นะครับข้างเดือยนะครับ มันจะกิน เปลือกแข็งนะครับคมมีดมันจะไม่ค่อยคมนะครับ พอลับเสร็จนะครับพอเรา ถูเสร็จเราก็ดูหันมาดูอย่างนี้นะครับ ถ้ามีดมันจะมีรอยอยู่นะครับถ้ามันตัว ตรงไหนมันไม่คมนะครับ จะเห็นชัดเลยต้องหันคมมีดเข้ามาหา นะครับ ตัวเรานะครับ แล้วก็ดูนะครับมันจะรู้นะครับว่าเราก็จะรู้ว่าตรงไหนนะครับมัน คมไม่คมนะครับ เดือยมีดก็จะอยู่ประมาณนะครับประมาณนี้นะครับ เป็นแค่ปุ่มนะครับ ไม่แหลมนะครับ แล้วมันจะกรีดได้ง่ายนะครับ มันจะกรีดได้ง่าย เวลาซอยเวลากระตุกมีดนะครับ ทีนี้พอเราดูคมแล้วนะครับเราก็แตะดู ว่ามันกดเล็บหรือเปล่านะครับ ถ้ามัน ไม่กดเล็บนะครับแสดงว่าใช้ไม่ได้นะครับตรงนี้นะครับอย่าให้มันกดเล็บนะครับ ให้มันลื่น ที่เดือยนะครับมันต้องกดเล็บ ถ้ากดเล็บได้มันแสดงว่ามันกดเปลือกยางนะครับ ถ้ามันไม่กดเล็บแสดงว่ามัน ไม่กดเปลือกยางเปลือกแข็งนะครับ เพราะยางพาราที่ใส่ปุ๋ยเคมีนะครับ มันเปลือกมันจะแข็งเยอะนะครับ มีตรงนี้นะครับ มันจะ เพราะว่ายางที่ใส่ปุ๋ยเคมีมันจะกินคมมีด เพราะเปลือกมันจะเป็น ทรายนะครับ พยายามเน้นนิดนึงนะครับ ตรงที่หูมีดนะครับ ต้องให้คมมัน ละเอียดพอนะครับ แต่ถ้าเรากรีดเสร็จเรามาลงหิน ละเอียดเลยนะครับ ก็ได้นะครับ ประมาณ สักวันนะครับ วันสองวัน ส่วนวันที่3พอเราจะมา ลับมีดเราก็ ใช้นะครับ เบอร์600นะครับ ในการ แต่งคมมีดให้คมมันบางเหมือนเดิมนะครับ เราจะรู้สึกได้นะครับ เวลาเรา กรีดยางนะครับ ถ้าคมมันหนามันจะกรีดแบบถือๆนะครับ ครับก็โอเคนะครับ เมื่อกี้มันยังกดเล็บไม่พอนะครับ ระวังนิดนึงนะครับ ระวังมันจะ กิน นิ้วนะครับ ทีนี้นะครับ พอเรา ลับเสร็จนะครับ เราก็ใช้ผ้ายีนนะครับ วันนี้เอาผ้ายีนมาด้วยนะ ต้องขออภัยนะครับที่ ต้องใช้นะ ความสามารถเฉพาะตัวนะครับ ถ้าทำคนเดียวนะครับ ก็เอานิ้วเท้านะครับ คีบไว้แล้วก็ดึงนะครับ ทำอย่างนี้นะครับ ถ้าเราผูกไว้กับ เสาก็ได้นะครับ แต่ถ้าผูกกับเสา แล้วเราจะพาไปไหนไม่ได้นะครับ พามาสวนยางไม่ได้ ผมก็ จะพามาสวนยางครับ กรีดเสร็จรอเก็บแล้วก็นั่งลับมีดก่อนนะครับ ครับคมมีดก็จะออกมานะครับ สวยอย่างนี้นะครับ ก็ฝากทุกท่านนะครับ กดไลค์นะครับ กดแชร์ กดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดนะครับ การแจ้งเตือนนะครับ คลิปใหม่ๆนะครับ ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับ รับชม โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไว้เพียงเท่านี้ครับอัสสลามุอะลัยกุมครับ สวัสดีครับ